สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Windows 11 นะครับ และวันที่วันเวลาเนี่ยเขาแสดงเป็นคริสตศักราชหรือเป็นแบบฝรั่งนะครับ ขึ้นต้นด้วยเดือนก่อนนะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นแบบภาษาไทยเป็นพุทธศักราชได้ง่ายๆ ดังนี้เลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกขวาที่รูป Windows ตรงนี้นะครับ ตรง Taskbar และกดไปที่เมนู Setting นะครับ หรือว่าการตั้งค่า ในหน้านี้ให้เรากดไปที่เมนู Time and Language นะครับ ที่เป็นรูปโลกและมีนาฬิกาตรงนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆกดไปในส่วนของ Language and Region นะครับ อันที่ 2 ตรงที่ลูกศรชี้ ในส่วนของ Region Format นะครับ ที่เป็นไอคอนแบบนี้ ทางด้านหลังเนี่ยเขาจะมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่ให้เราจิ้มลงมาครับผม และเลือกหาประเทศไทยนะครับของผมจะอยู่ทางด้านล่างสุดตรงนี้ และเมื่อเราเลือกเสร็จนะ เพื่อนๆลองไปสังเกตที่วันที่มุมขวาล่างดูนะครับรูปแบบเขาก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหรือว่าพศให้เราเรียบร้อยแล้วนั่นเอง และตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับแต่งรูปแบบวันที่นะครับ ที่จะให้เขาแสดงได้ด้วยนะครับ ด้วยการกดไปที่สามเหลี่ยมทิ่มลงบนหน้าเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ และเลื่อนลงมานิดนึงนะ จะเจอกับคำว่า change format ให้เรากดเข้ามาได้เลย ในส่วนของ Short Date นะครับ ทางด้านหลังเนี่ยให้เพื่อนๆจิ้มลงมาได้เลย และเลือกรูปแบบที่ต้องการจะใช้ได้เลยครับผมมันจะมีโชว์เดือนเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ หรือจะโชว์เป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ตรงนี้เราเลือกได้ตามใจชอบเลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะ ก็กดปิดหน้าต่างนี้ไปใช้งานได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ